พารถขึ้นรถครับผม มาพ้อกับผมเซลล์ปุ้ยครับผม
อยู่รออยู่มึงเลี้ยวมากนะ เอออยู่
นี่ครับ เพิ่นที่เทิร์นเอาโซลิด50 75นะครับ
อยู่รอเลย เออแทกกระแทก เออยิบ กระแทก
ขาดเก่านะครับผม
ยุ่งเล็กไปยุ่งไปนี่
บ่อีกแน่หน่อยนึงแน่บ่ อ่ะอยู่พี่อีกหน่อยนึงเลยบ่หล่อมาหน่อยไหม อีกหน่อยนึงนะครับ
ยุ่งยุ่งยุ่ง ยุ่งเล็ก
บ่ได้ครับผมเดี๋ยวลองวิธีใหม่ครับ เริ่มขึ้นแล้วครับผม ได้บ่
ผมตลอด เดี๋ยววิ่งทันเหรอ ไอ้แป๊บพดนั่นออกอยู่หลาก้อยนะครับ พดตัวนั้นออก
พดสลิงขาดแล้วครับผมรอบหนึ่ง รอบมังกรครับจะขึ้นบ่นี่ สลิงก็เสียหน่อยนะครับ ไปเลยไปเลย ได้โยได้โย บ่ได้รอมันบิดคือเก่า เดี๋ยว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  เอาได้อยู่เอาเลยเอาเลย เอาขึ้นแล้วครับ โอ้สลิงขาดอีกแล้ว
วิ่งขาดี
มาขึ้นต่อครับผม สายเก่าอยู่ซอยครับ อ้าวเกินครับเกิน ครับดึงเสียครับผม อ้าวขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ต้องรอต้องรอไปเลย
ไปเลยพี่ไปเลย พี่ พี่ครับไปเลยครับไปเลย ไปเลยครับ อ้าวขึ้นแล้วครับผมขึ้นแล้ว พ่อแล้วครับพี่ เอาสวัสดีครับพี่จ๊อบ โอเคขึ้นครับผม
เอาไอ้หลังห้องรอนะปุ้ย อะไรครับนะ
เอารถไถอยู่บ่ได้ เอา เอาครับเอาขึ้นแล้วครับผมบัดนี้ สลิงขาดสองเทียครับผม พี่จวบครับผมนำทีม อยู่ในป่าย่างครับ อยู่บ้านกุดแก้วครับอำเภอขุนหาญ ครับผมขึ้นเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ